สวัสดีครับผม สวัสดีครับ พบกับบกเดฟครับสวิสันอ่อนนวลครับนิตยสารนักเลงมอไซค์วันนี้เราอยู่กับเจ้าสกูตเตอร์พรีเมียม 150 ซีซี ครับ รุ่นใหม่ล่าสุดของทางค่าย ALPHA VOLANTIS ในรหัส Horizon 150 ครับ ส่วนรายละเอียด detail จะเป็นยังไงนั้นไปพบกันได้เลยครับ
Test Riding ALPHA VOLANTIS Horizon 150 ลองขี่สกูตเตอร์คลาส 150 ซีซี ล่าสุดจากค่ายพระราม 9 โฉมหน้าของ ALPHA VOLANTIS Horizon 150 พรีเมียมสกูตเตอร์ทรงโมเดิร์นคลาสสิกจากค่ายพระราม 9 โคมไฟหน้า LED ทรงกลม โลโก้ยี่ห้อตรงกลางเป็นเอกลักษณ์ ติดตั้งกับหน้ากากทรงสวย ไฟเลี้ยวหน้า LED ออกแบบลงตัว บังลมหน้าทรงลู่ลม เพจโลโก้ตรงกลางครบๆพร้อมคิ้วสีดำตรงกลางชัดเจน มาพร้อมเพจโลโก้นูนที่บังลมหน้าฝั่งซ้าย สวิตช์ควบคุมระบบไฟฟ้าที่แฮนด์ฝั่งซ้าย ติดตั้งไฟฉุกเฉินมาด้วย พร้อมสวิตช์ off run ครบถ้วน แผงหน้าปัดเรือนไมล์ดิจิทัล แสดงข้อมูลต่างๆ ทั้งแบบเข็มและแบบดิจิทัล ส่วนสวิตช์แฮนด์ต่างๆ มีไฟขอทาง Passing Light มาให้ด้วย ระบบกุญแจจุดระเบิดแบบพับเก็บได้ พกพาสะดวกสบาย มาพร้อมช่องชาร์จไฟแบบ USB จำนวน 2 ช่อง ติดตั้งอยู่ตรงนี้ ตะขอแขวนสัมภาระและภายในช่องเก็บของด้านหน้า ที่วางเท้าแบบเต็มฝ่าเท้า พร้อมติดตั้งตัวกันลื่นมาให้เรียบร้อย ที่วางเท้าคนซ้อนแบบพับเก็บได้ เบาะนั่งท่อนเดียว 2 ระดับ รองรับทุกสรีระ ที่เก็บของใต้เบาะขนาดใหญ่ จุสัมภาระและหมวกกันน็อกได้ รองรับทุกความต้องการของการใช้งาน ส่วนถังน้ำมันเชื้อเพลิงความจุ 6.8 ลิตร ต่อเนื่องด้วยช่องระบายอากาศและเพจโลโก้นูนข้างตัวรถ ไฟเลี้ยวหลังแบบ LED พร้อมไฟท้ายขนาดใหญ่ และเพจสีดำด้านบน ดีไซน์บั้นท้ายทรงลู่ลม เติมเต็มความโมเดิร์นคลาสสิกให้การขับขี่ของทุกๆคน ขุมกำลังเครื่องยนต์ 4 จังหวะ สูบเดียว วางนอน 150 ซีซี ระบบขับวาล์วแบบ SOHC 4 วาล์วคาร์บูเรเตอร์ ระบายความร้อนด้วยอากาศ กรองอากาศแบบแยกส่วน ระบบส่งกำลังแบบเกียร์อัตโนมัติ CVT ปลายท่อไอเสียขนาดใหญ่ ทรงรีสีดำ พร้อมการ์ดกันความร้อนขนาดใหญ่ ช็อคอัพหน้า telescopic แบบครึ่งท่อน กระบอกช็อคอัพสีเทา ดิสเบรกหน้า คาลิปเปอร์ลูกสูบคู่ จานดิส 220 มิลลิเมตร พร้อมระบบ SBS Share Brake System ล้อแม็กหน้า ทรงหลายก้าน สีดำขอบ 12 นิ้ว ยางขนาด 110/70 ขอบ 12 ช็อคอัพหลังคู่ สปริงสีดำ ปรับได้ 5 ระดับ ทำงานร่วมกับระบบ unit swing ดิสเบรกหลัง คาลิปเปอร์ลูกสูบเดี่ยว จานดิสเบรกขนาด 200 มิลลิเมตร ล้อแม็กหลังขอบ 12 นิ้วเช่นกัน พร้อมยางขนาด 120/70 ขอบ 12 ในส่วน feeling ของการขับขี่ ท่านั่งปรับเล็กน้อย แฮนด์ไม่สูงมากนัก เบาะนั่งสบาย วางเท้าก็สบาย เร่งต้นรอเล็กน้อย ส่วนรอบกลางและปลายเดินดีติดมือ ทางด้านการทรงตัวให้ความมั่นใจ อาจจะมีกระด้างบ้างในส่วนของระบบการสะเทือนด้านหลัง ส่วนระบบเบรกหยุดได้อยู่ดี ประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงพอรับได้
ครับผมสำหรับที่กล่าวมาคือรายละเอียด detail ตัวรถรวมถึง feeling การขับขี่ในส่วนของ AlphaVolantis Horizon 150 ครับ สามารถติดตามได้คอลัมน์แกะกล่องลองขี่ครับนิตยสารนักเลงมอเตอร์ไซค์ฉบับที่ 434 ประจำเดือนกันยายน ปีพุทธศักราช 2567 ครับ แล้วก็ติดตามได้ในช่องทาง Facebook Fanpage นักเลงมอเตอร์ไซค์และช่องทาง YouTube ครับ YANYONT Channel ครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวไปก่อนพบกันใหม่ฉบับหน้าสวัสดีครับ